รีวิวเป็นคนสุดท้ายในครั้งนี้
อืม
มั้งนะ
<chuckles> จะมีคนรีวิวอีกแน่นอน
นั่นน่ะสิคะกับ AirPods 2 หรือ AirPods with Charging Case นั่นเอง
โอ้โฮเขารีวิวกันตั้งนานแล้ว
ทาดา นี่หมุนหน้าหมุนหลังให้ดูนะคะ
เพิ่งมารีวิวเหรอเนี่ย
มีด้านหน้าอยู่ตรงนี้และนี่คือด้านข้างด้านหลังกล่องค่ะ
อ๋อ เพิ่งได้เป็นเจ้าของเจ้า
ใช่แล้ว
หมอคอมรีวิว
จากนั้นเราก็มาทำการแกะเลย
ไหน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 วางลง
ว้าบ นี่วางลงแล้วนะคะ
นี่ขอโทษนะครับ
ระวังนะคะ อันนี้กำลังจะทำการกรีดนะคะ
อา ครับ
มีความเสียวนิดหน่อย เพราะว่ากลัวว่าตัวเองกรีดไม่สวย
อืม
นั่นน่ะสิ
คนสวยกรีด
คนสวยกรีดยังไงก็สวย
หือ
อ่ะ ไหนๆเราก็กรีดแล้ว
ก็
กรีดแค่2มุมพอ แต่ ทาดา
อา
เราแกะพลาสติกออกมาแล้วค่ะ
อ๋อนี่ขออนุญาตนะครับ
นี่ เอาล่ะ เราก็จะค่อยๆยกออกมาตามสไตล์ Apple นะคะ
อืมเนาะคนถ่ายก็ใช้
ชุบ
iPhone
เรียบร้อย เปิดออกมา
11 อ้าวก็มีแต่กระดาษ
นั่นน่ะสิเขาก็ต้องยกนี่ออกมาอีกนี่คือคู่มื
ฮะ อ๋อยกไว้โอ้
อ
เจอแล้วนี่
ค่ะ
นี่ครับนี
นี่คือน้อง
่
AirPods with Charging Case
อา
นะคะ โอ้โห
มาแล้ว
เป็นแบบ wireless charge ด้วยเนาะ
อานี่นะครับผม
เทียบกัน เทียบกัน
อา
นี่คือ AirPods เวอร์ชัน1 และวางคู่กับ
โอ้โฮ
AirPods เวอร์ชัน2 ให้เห็นๆเลยค่ะ
อาซูมเข้าไปซูมเข้าไปอ๋อเห็นเปล่าไม่รู้นะ
นี่ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า
โอ้นี่มันเริ่มเก่าแล้วนี่เนาะกี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
<laughs> น่าจะ 3-4 ปีได้แล้วค่ะ
อางั้นเอามันโยนกลับไป
กลับมา
โยนกลับไปแบตเสื่อมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ แบตเสื่อมมากๆเลย
อ๋อ แก่เหมือนคนกันไหมอืม
และเราก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่า
หยิบเจ้าตัวนี่คือ2หรือ1เนี่ย
นี่คือเวอร์ชัน 2
อ๋อ 2งั้นวางไว้กับตรงนี้ก่อนเนาะวางไว้ก่อนมีของอะไรแถมมาให้ในกล่องมั่ง
ค่ะ โอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็เอาถาดมา
รื้อ
ข้างในมีสาย1เส้น
อา อ้าวเหมือนเดิมสิ
ใช่แล้วค่ะ
ให้สายแบบไหนมา
สายเป็น A to Lightning นะคะ
อ้าวไม่ใช่ C to Lightning เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ไหนๆๆอ๋อ A ดูแล้วสำรวจแล้วเนาะ
นี่เลย สำรวจแล้วมีเท่านี้เลยค่ะในกล่อง
อา งั้นเก็บไปเก็บไป
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีเท่านี้จริงๆ
มีเท่านี้จริงๆมีเพียงแค่เท่านี้
มีให้แค่เท่านี้
Apple มี AirPods 2มาน่ะ
ค่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อมาอยู่นี่แล้วโอ้โฮคนถ่ายหลง
ก็ ใช่เก็บเข้ามาแล้วนี่นะคะ
แกะเลยตอนนี้ต้องแกะแล้ว
มาแกะดีกว่าสัมผัส
เราจะลอง
ต้องรู้สึกว่าแบบ ผิวสัมผัสไม่ต่างกันเลย
อา ลอง
นี่
อาแกะแล้วเหรออ๋อ
แกะออกมาแล้วค่ะ
ต่างกันไหมลองเทียบ2ตัวแล้วเราจะแยกออกไหม
แยกออก
อาแยกออก
ดูนะคะ ตอนนี้อ่ะวางบนพื้นให้ดูอย่างนี้
อา
นี่ฝั่งขวามือของน้องแอร์หรือฝั่งซ้ายมือนะคะพี่ลงเป็น
ครับ
AirPods 1 และ ฝั่งซ้ายมือน้องแอร์ฝั่งขวามือพี่ลงเป็น AirPods 2 วางคู่กันแบบนี้นะคะ
พี่ขอคนถ่ายขอจับหน่อยนะครับอ๋ออยู่ข้างกล่องทั้งคู่เนาะ
ค่ะ ขนาดรู้สึกเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงหรือเปล่า
อ๋อใหญ่กว่านิดนึงเหรอ
หรือเท่ากันเลย
อ่ะ
รู้สึกจะเท่ากันอ่ะเทียบละ ยกขึ้นมาเทียบกันเห็น
งั้น AirPods 1จับเก็บไปก่อน
ๆลงไปค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องมา pair กับ
แพรค่ะ
ลองกับ iPhone SE 2020 กันนะ
โอเค
หยิบ SE ขึ้นมาเปิดม่านหน้าจอนิดนึง
โอเค
ให้หน้าจอสว่างมาเชื่อมกันดูเนาะ
เราลอง
ค่ะ
ก็
ด้วยการปลดล็อก iPhone
อุ้ยเตือนขึ้นมาเลยอ่ะอันนี้คือเปิดฝา AirPods ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาก็จะมีขึ้น
แล้วมันก็
AirPods ให้เชื่อมต่อ
เขาเขียนเขาบอกเราว่าอะไรนะ
มีให้ปิดทิ้งกับเชื่อมต่อ
เขาบอกว่าเจออะไรอ่ะ
เจอ AirPods เขาขึ้นมาแค่ 3 ประโยคเลยค่ะ
อ๋อ
ปิดทิ้ง
AirPods
AirPods เชื่อมต่อ
ว้าว
เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไป หลังจากที่เรามีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูแบตเตอรี่กันดีกว่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องเปิดฝา
แค่เปิดฝาก็ขึ้นมาแล้วโชว์ไปที่
ใช่
iPhone เนาะ
ค่ะ
โอ
นี่ AirPods ซ้าย
้ อ้าวเคสชาร์จอ๋อเคสชาร์จแบตหมดแน่เลย
แสดงว่าแบตหมดนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการที่ดูแบตเตอรี่ง่ายๆเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งอีกวิธีหนึ่งเขาบอกว่าสามารถที่จะดึงวิดเจ็ตของแบตเตอรี่
ครับ
ขึ้นมาก็ได้
โอ้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณภาพเสียงเป็นไงมั่ง
คุณภาพเสียงเพราะพริ้งแล้วก็เราก็ไม่ต้องกังวลกับในส่วนของสายที่จะทำให้ชีวิตเรายุ่งเหยิงอีกต่อไปนะคะ เป็นการไร้สายแบบ 100% นะคะ
เออ แต่แท่นชาร์จไร้สายไม่มีอะตอนนี้
<laughs> ก็ใช้สายชาร์จไปก่อนไง
ก็เดี๋ยวลองไปใช้ดูก่อนนะแล้วประสบการณ์เป็นยังไงจะ มา
นำมาเล่าต่อนะคะ
ครับผมอ่ะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Blind Tracker.